อ่าสวัสดีครับ ผมธนกรนะครับ จากสวนมะนาวแป้น กล้วยหอมทอง ตำบลท่าชัยจังหวัดชัยนาทนะครับ อ่าผมก็วันนี้จะมานำเสนอขายเรื่องกิ่งพันธุ์มะนาวแป้น รำไพเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับนี่เป็นกิ่งกิ่งพันธุ์ส้ม เอ้ยต้นตอส้มทอยเยอร์นะครับ อันนี้อ่ากิ่งที่เสียบแล้วนะครับ ที่เป็นแล้วนะครับ ใช้เวลาเสียบถึงสองถึงสามเดือนนะครับ ถึงจะติด อันนี้เราก็มีขายให้ท่านนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ อันนี้เสียบแล้วนะครับ นี่กิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนแล้วก็มีจำหน่ายนะครับ ครับในนี้ก็ตอนไว้ให้ลูกค้านะครับ สั่งซื้อได้ครับ ถ้าสนใจอยากกระปลูกมะนาวด้วยกันนะครับ ครับนี่เป็นเป็นส่วนครับ นี่เป็นแป้นน้ำไผ่เพชรบุรีนะครับ อ่าอันนี้ก็ให้ผมให้มาชมสวนนี้นะครับ อันนี้ต้นสองปีกว่านะครับ กำลังติดผลออกผลผลิตให้นะครับ ปีกว่าครับ นี่นะครับ อันนี้ผลก็เก็บไปบ้างเป็นบางส่วนแล้วครับ นี่ครับ นี่ลูกยังเล็กอยู่นะครับ ดกครับผมเอากิ่งตอน หรือว่ากิ่งพันธุ์นี้นะครับ ไปเสียบกับต้นตอส้มทอยเยอร์นะครับ เพื่อจำหน่ายให้ลูกค้าที่ ชอบกิ่งพันธุ์สายนี้นะครับเปลือกบางน้ำหอมครับไม่ต้องกลัวครับ เปลือกบางน้ำหอมนะครับดกครับ อันนี้ต้นสองปีกว่านะครับ ที่จริงผมยังไม่อยากให้ออกมาก นะครับ ออกลูกเป็นพวงนะครับ ครับสนใจสั่งซื้อได้นะครับกิ่งพันธุ์จากสวนมะนาวทองสวนมะนาวแป้นท่าชัยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ